พี่น้ำข้างในเป็นไงบ้างครับ ลึกไหมครับผม โอ้ถึงยังลึกอยู่เหรอครับ ตรงกลางลึกอยู่เนาะ
ค่ะ
อันนี้มาจากข้างในข้างในเลยเหรอครับ หรือว่าไงพี่
มาที่มาจากตรงนี้เองค่ะใกล้ๆนะคะ
อ๋อ อันนี้จะออกไปข้างนอก
ใช่ค่ะเราไปข้างนอก
โอเคครับ
จะไปหาเครื่องมือทำความสะอาดเพราะว่ากำลังไล่ล้างของค่ะ
อ๋อ โอเคครับผม งั้นสรุปว่าถึงแค่ตรงนี้ ขอบคุณครับ ใช่
ข้างในสถานการณ์ข้างในเป็นไงบ้าง
ข้างในสภาพสถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับพี่
เมื่อวานก็ลึกค่ะเมื่อวานจะประมาณ
อืม
จะถึงอกอะค่ะตรงช่วงกลางๆนะคะ แต่ว่าน้ำเริ่มลงมาเรื่อยๆทีละนิดละนิดนะคะ
อืม
ก็สถานการณ์ดีขึ้นค่ะ
ลดลงไปเยอะไหมครับน้ำ
ตอนนี้เนี่ยข้างในร้านเนี่ยอยู่ประมาณที่ข้อขาค่ะ
ข้อขา
ใช่ค่ะต้อง
หนักหนักสุดนี้ลึกขนาดไหนครับ ที่เมื่อวานที่ดู
ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะประมาณนี้ค่ะ
หน้าอกเลย
ค่ะแต่ว่าจะเป็นช่วง กลางๆนะคะแต่ถ้าตรงหน้าเซเว่นตรงนู้นเนี่ยเขาก็จะสูงหน่อยเขาก็อาจจะไม่ลึกมากค่ะมันมีเป็นช่วงๆค่ะ
อืม อ๋อ
แล้วออกมาหาอะไรนะครับ
อ๋อตอนนี้จะไปเอารถค่ะแล้วก็จะไปหาเครื่องมือทำความสะอาดค่ะเพราะว่าจะได้เปิดร้านเร็วขึ้นนะคะ
อ๋อ
ครับปีนี้เตรียมพร้อมทันไหมเนี่ย
ค่ะ ถามว่าทันไหมทันค่ะแต่ว่าคือปี64อ่ะเราก็ตั้งไว้เท่ากันแต่ปีนี้น้ำมันมาเยอะทำให้ ของก็เสียหายเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บขึ้นสูงมาก เพราะเราคิดว่าปีที่แล้วเราท่วมแค่วันเดียว
อืม
ค่ะ
อืม
เราก็เลยไม่ได้แบบ ทำเยอะไว้เยอะอะค่ะมันก็บางอย่างตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
ค่ะ
ของอะไรเสียหายไหมครับตอนนี้
ส่วนใหญ่ก็
ทรัพย์สินอะไร
วันเดียวเนาะก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะก็ต้องเอามาทำความสะอาด ค่ะ
โอเค
อย่างนี้ก็ได้ค่ะพี่ขอบคุณมาก